บทที่ 33 คุณไปยุ่งอะไรกับเขาที่ไหนสักแห่งพื้นที่ที่ไม่รู้จักแตกต่างจากความเป็นจริง อัญประกาศคู่จุดจุดจุดบังเอิญว่าจะมีเอลเข้ามาขวางทาง เสียงออกมาจากความมืดที่ไร้ขอบเขต และหมอกสีดำลุกขึ้นยืนทำให้นายทีสวมแว่นกันแดดและชุดสูทสีดำรูปร่าง นักสู้ที่ชื่อโยหยูและเอลนี่อาจเป็นอุปสรรคใหญ่ต่อการขยายตัวของเรา ขณะพูดเมฆหมอกสีดำรวมตัวกันเป็นร่างมนุษย์ และอยู่ในร่างของนายทีด้วย ในเวลานี้นายทีคนที่สามออกมาจากความมืดด้วยใบหน้าเดียวกันกับสองคนก่อนหน้านี้ และเสียงของเขาก็เหมือนกับคนคนเดียวกันว่า ไม่หลังจากการสังเกตโลกมนุษย์ทุกวันนี้ดูไม่เหมือนเรียบง่ายอย่างที่เราคิดนี่คือนอกจากเอลแล้วยังมีสิ่งอื่นในยุคนั้นอีกและมีคนบางคนที่มีพลังพิเศษอยู่ด้วย ถูกเตองอนายทีคนที่สี่กล่าวว่าก่อนเปิดตัวแผนอย่างเป็นทางการเรายังต้องสังเกตติดต่อมนุษย์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะเหล่านั้นและกำหนดภัยคุกคามตกลงตกลงเมื่อดังขึ้นคุณทีในอวกาศก็เดินเข้าไปหาคุณทีตรงกลางแล้วทีละคนร่างกายของพวกมันรวมเข้าที่เดียวราวกับว่าถูกดูดซับและสุดท้ายก็รวมเป็นร่างเดียวมีเพียงนายทีคนสุดท้ายเท่านั้นที่เหลืออยู่ในอวกาศ อย่างที่ฉันพูดไปก่อนหน้านี้นายทีไม่ใช่นิติบุคคลเขาคล้ายกับการมีอยู่ของเอเจนต์สมิธในเดอะแมทริกซ์ซึ่งเป็นไวรัสที่ดาร์กเนสใช้เพื่อบุกรุกโลกแห่งความจริง เขาผลักกรอบแว่นกันแดดลงเผยให้เห็นรอยยิ้มที่แปลกประหลาดและมั่นใจ จุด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 อัญประกาศคู่จุดจุดจุดพูดแบบนี้ไม่เป็นไรเหรอในตอนนี้โหยหยูมองดูเด็กสาวผมบลอนด์ที่ลอยอยู่ข้างๆเขาด้วยความเจ็บปวดเล็กน้อยหอบและเหงื่อออกราวกับฝนรู้สึกว่าร่างของเขาถูกกลวง สาเหตุของเหตุการณ์คือจู่ๆเด็กหญิงมนต์ดำก็ปรากฏตัวขึ้นเมื่อเขาผ่านถนนสายหนึ่งไปและพูดอย่างประหม่าว่าเขารู้สึกถึงลมหายใจแห่งความมืดอยู่ใกล้ๆดังนั้นเขาจึงทำตามคำแนะนำของนางฟ้าหญิงมาจนถึงปัจจุบัน จุดจุดจุดแต่รู้สึกเหมือนอยู่แถวนี้ตลอดใช่ฉันขอโทษเพราะตำแหน่งของลมหายใจของอีกฝ่ายเปลี่ยนไป หญิงสาวนักเวทมนต์ดำกล่าวขอโทษอีกฝ่ายก็เคลื่อนไหวเร็วเช่นกัน ไม่เป็นไรหรอกค่ะผู้เชี่ยวชาญไม่เป็นไรโหยหยูโบกมือนำทางต่อไปตอนนี้มันอยู่ที่ไหน แม้ว่าโหยหยูที่วิ่งมาเป็นเวลานานก็ยังรู้สึกไม่ดีพอในตอนนี้ แต่ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรผู้ชายก็ปฏิเสธไม่ได้ต่อหน้าหญิงสาว นี่เป็นเรื่องของหลักการแต่ในขณะเดียวกันคุณโยซินอดไม่ได้ที่จะสงสัยนายทีคนนี้ไม่ได้ตั้งใจใช่ไหม เมื่อรู้ว่าโหยหยูกำลังมองหาเขาที่นี่คุณพาเขาไปรอบๆเหมือนพาหมาไปเดินเล่นไหม หากเป็นกรณีนี้วายร้ายที่ดำมืดนี้ก็เช่นกัน จะว่าอย่างไร ทำให้คนรู้สึกดีทันทีโล แต่ในไม่ช้าโยหยูก็พบว่ามันไม่เป็นเช่นนั้น อาจารย์อยู่นั่น จู่ๆเด็กสาวนักเวทมนต์ดำก็พูดขึ้นเมื่อเขาวิ่งผ่านสะพานลอย เขาหยุดมันอยู่ข้างล่าง ยูยูหยุดและมองลงมาจากขอบราวสะพานลอย แน่นอนว่าความรู้สึกคุ้นเคยเมื่อก่อนปรากฏขึ้นอีกครั้ง ความมืดอันเยือกเย็นได้ตอบแทนอย่างเงียบๆและบรรยากาศที่น่าหดหู่ก็ล้อมรอบสภาพแวดล้อมโดยรอบ อุณหภูมิในอวกาศดูเหมือนจะลดลง 2-3 องศา และความมืดก็ควบแน่นอย่างเงียบๆที่ไหนสักแห่งใต้สะพาน คุณทีสวมชุดดำและสวมแว่นกันแดดเดินอย่างสงบและปรากฏตัวขึ้นจากความมืด ครั้งนี้เป้าหมายของเขาดูเหมือนจะไม่ใช่ยู่หยู เหยาหยูสังเกตเห็นได้อย่างรวดเร็วว่าเป้าหมายของคุณที คือนักเรียนมัธยมปลายที่สวมชุดนักเรียนสีน้ำเงิน สะพายเป้ใบสั้นที่มีหัวปลาดาวหลากสีสัน ใบหน้าของมนุษย์และสัตว์ที่ไม่เป็นอันตราย ใช่มันคือตัวเอกที่แท้จริงของลิงเวิลด์ 1.0 เกมมูโตะ ยูยู ฉันควรพูดอะไร เห็นได้ชัดว่านายตอ เป็นเพียงอาหารสัตว์ธรรมดาทำไมเขาถึงกล้าได้ขนาดนี้ จริงๆแล้วเลือกบอสที่ซ่อนอยู่ที่น่ากลัวที่สุดในโลกทันทีที่เขาขึ้นมา และฉันไม่รู้ว่าเขาควรจะเพิกเฉยหรือกล้าหาญ และตอนนี้นายทียังคงมีความมั่นใจเต็มเปี่ยม ราวกับว่าทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุม เห็นได้ชัดว่าไม่ได้ตระหนักถึงความร้ายแรงของปัญหาที่อยู่ตรงหน้าเขา ดูเอลคิง มูโตะเกม คุณคือคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดของมนุษยชาติงั้นหรอ น่าสนใจ คุณทียิ้มเล็กน้อยยกแขนขึ้นและเมียสมาอันมืดมิดก็กลายเป็นกระดานดวลที่แขนของเขา ถ้าอย่างนั้นราชาดวลคุณกล้ารับคำท้าของฉันไหม เกมกระพริบตาโตที่ไม่ถูกยับยั้ง คุณ ฉันไม่มีชื่อแต่คุณสามารถคิดว่าฉันเป็นทรูแมนได้นั่นคือพูดความจริงหากคุณต้องการถูกเรียกฉันว่ามิสเตอร์ที เขาพูดด้วยรอยยิ้ม เกมมิ่งหลับตาลงเบาๆ อัญประกาศคู่จุดจุดจุดน่าสนใจ เขากล่าว คุณทีขมวดคิ้วภายใต้แว่นกันแดด เขาสงสัยว่านี่อาจเป็นภาพลวงตาของเขาเอง แต่เขารู้สึกว่าเสียงของดวลราชาที่อยู่ฝั่งตรงข้ามดูเหมือนจะเปลี่ยนไปเล็กน้อย วินาทีถัดมาเขาเห็นเครื่องประดับสีทองห้อยอยู่บนหน้าอกของมูโตะเกม ปล่อยแสงอันน่าเหลือเชื่อออกมา สิ่งที่ตามมาคือความมืดอันทรงพลังที่แม้แต่นายทีซึ่งอ้างว่าเป็นผู้รับใช้แห่งความมืด อดไม่ได้ที่จะรู้สึกกลัว มิสเตอร์ทีไม่สามารถอธิบายความรู้สึกของเขาได้ แต่ทันทีที่เขาเผชิญหน้ากับเด็กชายที่อยู่ตรงหน้า เขาก็รู้สึกเหมือนกับว่าถูกขังอยู่ในร่างกายของเขา เขาเห็นความมืดที่ไร้ขอบเขตถูกปลดปล่อยออกมาจากด้านหลังชายหนุ่มอย่างคลุมเครือ รัศมีที่ก่อตัวขึ้นเป็นเหมือนยอดที่เพิ่มขึ้น เว่ยหอรานยืนอยู่ข้างหน้าเขาปลดปล่อยแรงกดดันจากกษัตริย์และวางมือและเท้าของเขาไว้ที่เดิมชั่วคราว พื้นดินไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ ชั่วขณะหนึ่งเขาก็เกิดความคิดที่ไร้สาระต่อหน้าพลังมืดมหึมาอย่างน้ำทะเล www.mternovel.com พลังมืดเล็กๆที่เขามีอยู่ตอนนี้เหมือนกับใบหน้าเรืองแสง ในห้วงทะเลเพลิงที่ไร้ขอบเขตนั้นไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันเลย ล่าถอย นี่คือความคิดแรกของนายที เขารู้สึกโดยสัญชาตญาณว่าเขาไม่สามารถสู้กับเด็กคนนี้ได้ที่นี่ มันจะเกิดขึ้นจริงๆ โดยไม่พูดอะไรเลยคุณทีก็เตรียมที่จะพ่นละอองและสลายร่างของเขาอีกครั้งทันที หันหลังและเตรียมจะวิ่ง แต่ในไม่ช้าเขาก็พบว่าด้วยความสยดสยอง เขาทำไม่ได้ พลังแห่งความมืดที่ปกคลุมอยู่รอบข้างแข็งแกร่งกว่าแต่ก่อน แต่มันไม่ใช่ความมืดอีกต่อไปที่พลังของเขาเรียก บางสิ่งที่แข็งแกร่งกว่าที่เขาเคยเรียกหาความมืดที่ลึกกว่านั้นมาแทนที่ความมืดที่เป็นของความมืด พลังมืด บัดนี้เขตนี้ไม่ใช่ของเขาแล้ว คุณทีหันศีรษะด้วยความประหลาดใจและมองดูเด็กชายที่อยู่ข้างหน้าเขาอีกครั้ง ดวลคิง ใคร นี่ไม่ใช่พลังที่มนุษย์ครอบครองแน่นอนใช่ไหม เกมเปิดตาของเขาอีกครั้งในเวลานี้ดวงตาของเขาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง การจ้องมองของเขาเหมือนกับมีดเหล็กพุ่งเข้าหาใบหน้าของเขา ราวกับว่าเขากำลังจะผ่าคนออกเป็นสองส่วน คุณทีในขณะนี้มีทะเลพายุอยู่ในใจแต่ยูยูที่กำลังดูการต่อสู้ด้านบนรู้สึกไม่คาดฝันอย่างสมบูรณ์ ตอนนี้คุณทีกำลังเผชิญหน้ากับวิญญาณอีกดวงหนึ่งในเกม จากฟาโรห์ที่ไม่รู้จักเมื่อ 3,000 ปีที่แล้ว สงครามผู้ไม่เคยพ่ายแพ้อย่างแท้จริงภายใต้โลกทัศน์นี้ ยูยูมองไปที่เมื่อทีด้านล่างและอดไม่ได้ที่จะชื่นชมยินดี คุณบอกว่าคุณเป็นอาหารสัตว์ปืนใหญ่ที่ผลิตเป็นจำนวนมาก คุณจะทำอย่างไรเพื่อยั่วยุพระเจ้าโรคระบาดนี้ คุณบอกว่าคุณต้องการดวลใช่ไหม เกมแห่งความมืดได้เปิดกระดานดวลแล้ว ความท้าทายนี้ ฉันยอมรับ บทที่ 34 ดวล ดวล X2 Dark Game LP 4000 9 T LP 4000 วิเซอร์ทีดึงไพ่ออกมา5ใบจากสำรับ และในขณะเดียวกันเขายังคงมองดูเด็กชายที่อยู่ข้างหน้าเขา พยายามใช้ความสามารถพิเศษของเขาในการรับรู้ทุกสิ่งเพื่อมองผ่านธรรมชาติของคู่ต่อสู้ แต่เขาทำไม่ได้ พูดตามตรงตอนนี้เขารู้สึกเสียใจเล็กน้อย และเขารู้สึกว่าเขาอาจประเมินความแข็งแกร่งของนักสู้ที่เป็นมนุษย์ต่ำเกินไป ไม่คาดคิดว่ายังมีนักสู้ที่มีกำลังมหาศาลที่ซ่อนอยู่ในมนุษย์ แต่ก็ไม่เป็นไรอย่างไรก็ตามเขาเป็นเพียงยุทโธปกรณ์ภายใต้ความมืด ภาพหลอนที่ไม่มีความหมายไม่ว่าเขาจะถูกทำลายกี่ครั้ง เพียงแค่ใช้โอกาสนี้เพื่อทดสอบความแข็งแกร่งของสิ่งที่เรียกว่า ดูเอลคิง เมื่อคิดถึงเรื่องนี้มุมปากของนายทีก็ยกขึ้นเล็กน้อยเผยรอยยิ้ม งั้นฉันจะโจมตีก่อนแล้วจั่วการ์ด เขายิ้ม ฉันต้องการเรียกการ์ดที่อยู่ในมือ Dark Archetype ด้วยสัญญาณที่น่ารังเกียจ ต้นแบบแห่งความมืดพลังโจมตี 1,400 งั้นก็เพิ่มอีกเกฟก้าแล้วรอบก็จบลง คุณอยู่ที่กำลังดูการต่อสู้บนสะพานลอยยอดไม่ได้ที่จะกระตุก ผู้ชายคนนี้สับเปลี่ยนทุกการเริ่มต้นหรือไม่ ทำไมสิ่งนี้ถึงเกิดขึ้นอีกครั้ง อย่างไรก็ตามในเกมต้นฉบับของยูจิโอดูเหมือนว่าทุกคนจะเล่นไพ่แบบนี้โดยไม่คำนึงถึงคนร้ายที่ดี มีไพ่40 ใบในกลุ่มไพ่แต่มือเริ่มต้นดูเหมือนจะเป็นไพ่จำนวนคงที่เสมอ ที่เรียกว่า อุบัติเหตุการ์ดแฮนด์ โดยทั่วไปมีอยู่ในผู้เล่นการ์ดในชีวิตจริงเท่านั้น เฉพาะในกรณีที่คุณเล่นยูจิโอในความเป็นจริงคุณจะต้องพิจารณา อัตราไพ่ในมือ และจุดเริ่มต้น ของสำรับเมื่อสร้างสำรับ ชุดคำถาม ตัวละครในอนิเมะไม่มีปัญหาดังกล่าวเลย พวกเขาเห็นว่าไพ่ใบใดที่ใช้งานง่ายและไพ่อะไรที่สามารถเล่นคอมโบแล้วโยนลงในสำรับ พวกเขาสามารถวาดอะไรก็ได้ที่พวกเขาต้องการวาดเมื่อเล่น ไม่มีสิ่งที่เรียกว่า ไพ่ใบ เลย หลังจากเล่นมาเป็นเวลานานผู้เล่นในชาติก่อนที่เชื่อมโลกทั้งใบต่างก็รู้ดีว่าเด็กของผู้เล่นไม่สามารถเทียบกับ NPC เรื่องราวที่สำคัญได้เพราะทุกคนไม่ได้เล่นเกมเลย ตัวอย่างเช่นหากคุณบรรจุสำรับของเกม Dueling King Muto ให้กับผู้เล่นบางคนเขามักจะถูกผู้เล่นคนอื่นทุบทับ อย่างไรก็ตามความจริงก็คือถ้าผู้เล่นท้าทายมูโตะเกมมิ่งด้วยตัวเองผู้เล่นคนนี้จะถูก NPC ทุบตีและดูแลตัวเองไม่ได้ อย่าถามเพราะคุณไม่มีความผูกพันกับสำรับเพียงพอ เพราะห่วงของคนอื่นพวกเขาสามารถทำอะไรก็ได้ที่พวกเขาต้องการและสิ่งที่พวกเขาต้องการจะสูบบุหรี่ ถึงตาคุณแล้วดูเอลคิง คุณทีฮัมเมด ดูก่อนการต่อสู้ของคุณ ตาฉัน ขณะจั่วไพ่ในเกมที่มืดเขามองดูสัตว์ประหลาดบนสนามของเมอร์ทีอย่างระมัดระวัง ต้นแบบแห่งความมืด สัตว์ประหลาดที่ไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อน แต่สัญชาตญาณของเขาในฐานะนักสู้บอกเขาว่าต้องมีการฉ้อโกง เป็นความสามารถพิเศษของมอนสเตอร์ตัวนั้นเหรอ หรือการ์ดหน้าปกหลังมีปัญหา ในเกมดั้งเดิมของยูจิโอซึ่งแตกต่างจากผู้เล่นคุณสามารถตรวจสอบผลกระทบของการ์ดของฝ่ายตรงข้ามเมื่อเล่นไพ่ เมื่อเจอสัตว์ประหลาดแปลกๆทุกคนสามารถทดสอบเอฟเฟกต์ของสัตว์ประหลาดของฝ่ายตรงข้ามได้เช่นการเหยียบหลุม ดาร์กเกมเหลือบมองที่มือของเขาและตัดสินใจหลังจากครุ่นคิดเล็กน้อย กับดักแห่งความกลัวไม่สามารถหดกลับได้ ที่นี่เขาตัดสินใจใช้ความคิดริเริ่มในการโจมตี เปิดตัวจากไพ่ในมือไพ่เวทมนต์แห่งความปรารถนา เกมที่มืดยังเล่นการ์ดเวทมนต์ที่ผู้เล่นเห็นว่าเป็นการ์ดจั่วไพ่2ใบจากสำรับ ไพ่อีก2ใบถูกจั่วในเกมที่มืดมิดและมือก็เพิ่มเป็น7ใบอย่างรวดเร็วหม้อสีเขียวขนาดใหญ่ที่ยิ้มแย้มซึ่งปรากฏขึ้นชั่วครู่บนสนามก็แอร์ตกออกเช่นกัน จากนั้นเปิดใช้งานเอฟเฟกต์สัตว์ประหลาดของลูกฝ้ายในมือ เกมแห่งความมืดจั่วการ์ด monster และวางไว้บนกระดานดวลสำลีก้อนสามารถเรียกพิเศษจากการ์ดบนมือได้เมื่อเพิ่มเข้าไปในมือเนื่องจากเอฟเฟกต์การ์ด แสงสว่างสีขาวจางๆปรากฏขึ้นบนสนามแข่งขันที่มืดมิดและสัตว์ประหลาดทรงกลมสีขาวราวกับหิมะก็ปรากฏตัวขึ้นบนสนามของเขา ลูกฝ้ายพลังป้องกัน300ถ้าอย่างนั้นฉันก็ใช้ฝ้ายดอกจัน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 เป็นเครื่องสังเวย Black Sorcerer Girl เรียกออกมา ในเวลานี้นักเวทมนต์ดำข้างๆโยหอยู่พูดว่าและพูดด้วยความประหลาดใจคนนี้ก็มีไพ่ใบเดียวกับฉันด้วย เขาเป็นราชาแห่งการต่อสู้ในโลกนี้และ Black Magician และ Black Magician Girl เป็นไพ่ตายของเขาคุณหยูอธิบาย เอ๊ะแม่มดดำเบิกตากว้างรู้สึกอัศจรรย์มากในเวลานี้สนามเกมที่มืดมิดได้สร้างกระแสน้ำวนขึ้นแล้วและร่างเพรียวบางก็กระโดดออกมาจากพายุเวทมนต์เด็กสาวผมบลอนด์ถือไม้เท้าหัวแบนหมุนไปมากลางอากาศราวกับขนนก สาวเวทมนต์ดำพลังโจมตี 2,000 หญิงสาวเวทมนต์ดำที่อยู่ถัดจากโยยูมองร่างที่เหมือนเธอจริงๆและลังเลอยู่ครู่หนึ่งสาวเวทมนต์ดำที่อยู่ในมือของราชาดวลก็ควรเป็นเอลด้วยแต่ฉันมักจะรู้สึกว่า มันดูแตกต่างจากเอลทั่วไปนิดหน่อยยูยูประหลาดใจเล็กน้อยคุณรู้สึกได้หรือไม่ใช่สาวน้อยเวทมนต์ดำเอียงศีรษะแต่ดูเหมือนฉันจะแยกแยะไม่ออก ยูยูไม่ได้พูดแต่แน่นอนว่าเขารู้ว่าทำไมแม้ว่าจะมี Black Magician และ Black Magician Girl มากกว่าหนึ่งคนในโลกแต่ทั้งสองอยู่ในมือของดาร์กเกมนั้นไม่เหมือนใครอย่างแน่นอน เนื่องจากพ่อมดแห่ง Black Magician ในเกมเป็นการกลับชาติมาเกิดของนักบวชชาวอียิปต์ชื่อมหัตเมื่อ 3,000 ปีที่แล้วและพ่อมดที่สอดคล้องกันของ Black Magician Girl คือมาน่าเด็กฝึกงานของมหัต สำหรับเกมแห่งความมืดของฟาโรห์พวกเขาไม่เพียงแต่เป็นข้ารับใช้และผู้ใต้บังคับบัญชาเท่านั้นแต่ยังเป็นหุ้นส่วนที่เติบโตขึ้นมาแอละเล่นด้วยกันพวกเขาเป็นเหมือนสมาชิกในครอบครัวและไม่สามารถทดแทนกันได้ แน่นอนมันเป็นเพียงว่าเกมแห่งความมืดในปัจจุบันไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับชีวิตก่อนหน้านี้ของเขา การดำเนินการของเกมแห่งความมืดยังไม่จบถัดไปเปิดใช้งานจากมือของคุณ Magic Card ซาจีเวล การ์ดใบนี้สามารถเปิดใช้งานได้เมื่อมี Black Sorcerer Girl บนสนามของคุณเรียกแบบพิเศษจากสำรับข้ารับใช้ที่แข็งแกร่งที่สุดจอมเวทดำ ภาพติดตาสีดำบินออกจากสำรับบนกระดานดวลเกมที่มืดมิด และสนามก็ถูกพายุกลืนกินอีกครั้ง พลังของชายฉกรรจ์กวาดผู้ชมไปและนักมายากลชุดดำก็ลดไม้เท้าสีฟ้าครามลงอย่างนุ่มนวลด้วยดวงตาที่ลุกโชนราวกับคบไฟสีดำ นักเวทมนต์ดำดอกจัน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 สนามดูมีความสุขมากและโบกมือให้เจ้านายที่อยู่ข้างหลังเธออย่างตื่นเต้น แต่คนหลังก็พยักหน้าเล็กน้อยแทนคำตอบ เฮ้นี่ใช่ไพ่ตายของคุณหรือเปล่า มิสเตอร์ทีไม่ตื่นตระหนกเลยเพียงยิ้มให้พ่อมดและลูกศิษย์ที่อยู่ข้างหน้าเขา มันเป็นสัตว์ประหลาดที่กล้าหาญจริงๆ มันควรจะเป็นเอลด้วยใช่ไหมคุณ เอลที่เขาถืออยู่ดูเหมือนจะเป็นจงแตกต่าง ต่อสู้ เกมแห่งความมืดไม่ได้ตั้งใจที่จะติดตามเขาเรื่องไร้สาระ ใช้นักเวทมนต์ดำโจมตีต้นแบบแห่งความมืด เวทมนต์แห่งความมืด ในขณะนี้เปิดใช้งานการ์ดกับดัก นายทีหัวเราะ ผู้มองเป็นศูนย์ การ์ดใบนี้สามารถเปิดใช้งานได้เมื่อมอนสเตอร์ของคุณถูกเลือกเป็นเป้าหมายขององค์การโจมตี พลังโจมตีของมอนสเตอร์ที่โจมตีจะกลายเป็นศูนย์และฉันจั่วไพ่จากสำรับ ต้นแบบแห่งความมืดพลังโจมตี 1,400 พลังโจมตีศูนย์ ดาร์กเกมขมวดคิ้ว เปลี่ยนพลังโจมตีของมอนสเตอร์เป็นศูนย์ การต่อสู้ของข้าไม่อาจเข้าใจได้ด้วยสามัญสำนึก นายทีหัวเราะเยาะอย่างคาดไม่ถึง เมื่อแม่แบบแห่งความมืดถูกทำลายโดยการต่อสู้ เขาสามารถเรียกการโจมตีพิเศษจากเด็กตามจำนวนความเสียหายที่เขาได้รับ สัตว์ประหลาดที่มีความแข็งแกร่งเท่ากับค่าความเสียหาย แล้วนั่นคือจุดประสงค์เหรอ เกมแห่งความมืดยิ้มอย่างมั่นใจ แต่ดูเหมือนนะว่าคุณจะไม่มีโอกาส นานี่ หน้านายทีเปลี่ยนไปกระทันหัน เริ่มการ์ดเวทมนต์จากมือคุณ Black Magic Director Landbone เกมแห่งความมืดเล่นไพ่อย่างรวดเร็ว เฉพาะในรอบนี้เท่านั้นพลังโจมตีของนักเวทดำเพิ่มขึ้นเป็นค่าเดียวกับพลังโจมตีของสาวมนต์ดำ คทาเล็กๆของหญิงสาวมนต์ดำถูกวางไว้บนไม้เท้าสีฟ้าครามของอาจารย์ พลังเวทมนต์ของอาจารย์และผู้ฝึกหัดมาบรรจบกัน ราวกับว่ากระแสน้ำสีดำปีนขึ้นไปตามไม้เท้าไปจนถึงปลายไม้พลอง จอมเวทดำพลังโจมตี 2,500 พลังโจมตี 4,500 มิสเตอร์ทีก็สงบลงทันที โจมตี 4,500 พลังโจมตี ดื่ม นักมายากลอาจารย์และลูกศิษย์ต่างก็ดื่มเครื่องดื่มใสๆพร้อมกันและพลังเวทมนต์ก็พุ่งขึ้นไปในอากาศ ร่างของต้นแบบแห่งความมืดถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆในพายุเวทมนต์และร่างของนายทีก็ถูกดึงเข้าไปด้วยและถูกฉีกเป็นชิ้นเป็นเส้นยาว นาย T L P 4000 L P 0 ตีหนึ่งค่า